สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีนะคะ ของพี่ธรรมนูญนะคะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่ กมที่ห้าตลาดนัดเครื่องบินนะอำเภอวังตะกูนะ อำเภอวัง ตำบลวังตะกูอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะมานำเสนอพระสมเด็จวัดระฆัง นะขอบ วัดวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ค่ะ
นะ ขอบมี รัดแดงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสวยงดงามตะการตามากครับอธิษฐานจิตด้วยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ
ค่ะ
อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ
ค่ะ
องค์ที่หนึ่ง
นี่นะคะ ข้างหน้านะคะ
นะ ด้านข้าง ด้านหลัง
ค่ะ
องค์ที่สอง
ด้านหน้านะคะ ด้านข้าง
ด้านหลัง
ด้านหลังนะคะ องค์ที่สามนะคะท่านผู้ชม ชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า นี่นะคะ มีองค์ที่สี่นะคะ ด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านข้างด้านหลังนะคะท่านผู้ชม นี่องค์ที่ห้านะคะ ด้านหน้า ด้านข้างนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ องค์ที่หกนะคะ ข้างหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ องค์ที่แปดนะคะท่านผู้ชม ด้านหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ ชอบองค์ไหนแคปได้เลยนะคะ
อ้าวตอนนี้เรามาดูกายภาพของเนื้อพระกันนะครับว่าพระ
ค่ะ
เป็นยังไงครับ ถึงได้แท้ ทันยุคดูครับ เปิดปั๊บก็แท้เลยครับเนี่ย ดูครับ มีเกล็ดขึ้นนี่ครับดูนะ เกล็ดหิมะขึ้นเขาเรียกเกล็ดหิมะ นะอันนี้เกล็ดหิมะขึ้นเต็มไปหมดเลยตัวนี้ เนี่ย ครอบคลุมไปหมดนะเกล็ดหิมะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เกล็ดอย่างนี้บ่งบอกถึงพระมีอายุนะ นะเยิ้มฉ่ำไม่มีกระด้างนะ แล้วมีเกล็ด ของปูนเปลือกหอยขึ้นอีกเนี่ยดูนะ ปูนเปลือกหอยจะขาวๆนะครับสีขาวๆสังเกตได้นะครับนะฮะ สวยเยอะฉ่ำ แล้วก็ ดูเกล็ด ดูเกล็ดนะครับ ดูเกล็ดนะฮะ ดูฮะ ดูฮะสวยงดงามมากครับดูเกล็ดฮะดูเกล็ดฮะ ดูเกล็ดฮะสวย ตะการตามากครับคนเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหล นี่นะครับ พระสมเด็จนี้ใครเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลเลยครับเพราะว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณแรง นะครับ ใครๆก็อยากจะได้เอาไปครอบครองของที่แท้ๆนะหายากครับ แต่ของที่ไม่แท้ก็มีเยอะแยะหมดนะแต่ผมก็ไม่รู้อะแต่พระของผมนี่แท้จริงๆครับผมชอบนิยมเล่นแต่ของแท้นะครับ เชิญนะครับเชิญมานะดูด้านหลังกันนะครับ ผมให้ดูด้านหลังต่อเลย ว่าเป็นยังไง อะไรจะเกิดขึ้น ดูนะครับ เห็นปูนเปลือกหอยไหมฮะ ปูนเปลือกหอยนี่ขึ้นปึ๊ดๆเลยเนี่ย เกล็ดเกล็ดของปูนเปลือกหอยเนี่ย ดูดิครับ มันบ่งบอกถึงพระมีอายุ หนึ่งร้อยหกสิบปีขึ้นนะครับ เนี่ย เนี่ย พระแท้แท้ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ พระแท้ๆต้องเป็นแบบนี้เยิ้มฉ่ำ ฉ่ำแล้วต้องไม่มีกระด้างกระด้างไม่มีแล้วต้องมีปูนเปลือกหอย นะปูนเปลือกหอยเนี่ยเป็นชั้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 นเนี่ยฮะ จึงบ่งบอกว่าพระนี้แท้มีอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีขึ้นนะครับสุดท้ายนี้แล้วผมก็ ถ้าใครมาตรวจสอบกับผมไม่ตรวจสอบกับผมจะไปตรวจสอบกับอาจารย์อารามหรืออาจารย์ คมหรืออาจารย์กุยก็เชิญนะครับ
ตรวจสอบได้หมดค่ะ
ถ้า ถ้าตรวจแล้วไม่แท้ยินดีคืนตังค์นะครับ
ก็ถ้ารับพระจากร้านที่ อาจารย์ธรรมนูญไปเนี่ย ถ้าไปตรวจในสามสถาบันนี้ไม่ผ่าน
ครับ
อาจารย์ธรรมนูญยินดีคืนตังค์นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะชัดเจนตรงมาตรงไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ